สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ เรา จะมาตามต่อกับอีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นสูตรสองตัวบนตรงนะครับ ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาตรงนะครับ ชุดนี้ หลักสิบได้แปดเก้าศูนย์นะครับ หลักหน่วยสาม สี่ ห้า เจ็ด สาม สี่ ห้า เจ็ด สี่ตัวนะครับ หลักหน่วยจับคู่แล้วได้สิบสองชุด อันนี้หลายท่านก็คงจะเห็นนะครับที่ลงไปของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลที่ออกก็คือ แปดเก้าสาม นะครับ สองตัวบนออกเก้าสาม คู่ที่มาคือเก้าสามนะครับ อันนี้ที่ขีดขีดนี้คัดมาจากแต้มรวมนะครับ สูตรแต้มรวมก็จะมีแต้มสอง อันนี้ก็แต้มสอง แต้มสี่ แต้มหก แต้มสี่นะครับ ทั้งหมดสี่คู่ชุดที่ตรงกับแต้มรวมนะครับ ก็มาคู่ที่ เก้าสาม นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับ งวดนี้ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ จะเดินต่อหรือไม่สำหรับ ชุดนี้นะครับ สองตัวบนตรง จะได้ตัวเลขที่ตรงกับสูตร เลขวิ่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดก็จะเป็นเจ็ดงวดนะครับที่เข้ามา จากงวดแรก ที่ออกห้าแปดนะครับ งวดแรกงวดที่สอง แปดหก งวดที่สาม เก้าหนึ่ง งวดที่สี่ หนึ่งหนึ่ง งวดที่ห้า เก้าเจ็ด งวดที่หก แปดสาม งวดที่เจ็ด เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ต่อไปจะเป็นงวดที่แปด เราจะมาดูงวดที่แปดนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสัก สี่ห้า งวดนะครับ ที่เหลือท่านมีเวลาก็ลองย้อนทำดูนะครับ ถ้าท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับ <coughs> หลักสิบนะครับตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยบนนะครับสาม รางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาบวกหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง อย่างงวดนี้นะครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ได้เลขหนึ่งและให้ลดหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้ลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สองหลักสิบ หลักหน่วยนะครับใช้หลักสิบล่างนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ ศูนย์ตัวแรกบวกหนึ่งคงที่นะครับหรือว่าเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะได้เลขหนึ่ง หนึ่งตัวนี้บวกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับก็จะได้เลขสอง สองตัวนี้ให้บวกสองนะครับก็จะได้เลขสี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่หลักหน่วยนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับสิบหกสิงหาคมออกสี่ เก้า ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่งนะครับหลักสิบคือเลขหนึ่งหลักหน่วยคือเลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่บวกหนึ่งอีกนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดลดหนึ่งได้เลขเจ็ดเพิ่มหนึ่งได้เลขเก้านะครับเจ็ด แปด เก้าหลักสิบ หลักหน่วยก็หลักสิบล่างบวกกันสองครั้งนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด ตัวแรกบวกหนึ่งนะครับได้เลขแปดได้เลขเก้าแล้วก็บวกสองนะครับตัวนี้บวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หลักสิบได้เจ็ด แปด เก้าหลักหน่วยได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออกเก้า เก้า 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 เจ็ด หลักสิบคือเลขเก้าหลักหน่วยคือเลขเจ็ด งวดต่อมานะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่อีกนะครับเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่มาบวกสี่ก็เป็นสามสิบแปดได้เลขแปด แปดลดหนึ่งนะครับได้เลขเจ็ด แปดเพิ่มหนึ่งได้เลขเก้า ได้แปดกับเก้าหลักหน่วยนะครับหลักสิบล่างคือเลขเก้าบวกกันสองครั้งนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสองเป็นสามสิบสามได้เลขสาม สามเพิ่มหนึ่งนะครับได้เลขสี่ สี่เพิ่มหนึ่งได้เลขห้า ห้าเพิ่มสองนะครับได้เลขเจ็ด หลักสิบได้เจ็ด แปด เก้านะครับหลักหน่วยสาม สี่ ห้า เจ็ด ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดต่อมา สิบหกกันยายนออก สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม หลักสิบคือเลขแปด หลักหน่วยคือเลขสาม งวดต่อมานะครับ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดมาบวกสองเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้านะครับลดหนึ่งเหลือแปด เก้าเพิ่มหนึ่งเป็นสิบ ได้แปดเก้าศูนย์หลักสิบนะครับหลักหน่วยห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบมาบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสามได้เลขสาม เพิ่มหนึ่งได้เลขสี่เพิ่มอีกหนึ่งได้เลขห้า ห้าเพิ่มสองได้เลขเจ็ด หลักสิบแปดเก้าศูนย์หลักหน่วย สามสี่ห้าเจ็ดนะครับ ผลรางวัลที่ออกของงวดที่ผ่านมานะครับ แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม หลักสิบนะครับคือเลขเก้าหลักหน่วยคือเลขสาม ออกเก้าสามนะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับก็ เข้ามาทั้งหมดเจ็ดงวดติดนะครับ งวดที่แล้วเราก็เห็นนะครับเข้ามานะครับงวดที่แล้วที่เราลงไว้ เก้าสามนะครับอันนี้เรามาดูงวดใหม่นะครับงวดวันที่ สิบ หก ตุลาคมนะครับงวดต่อไป หลักสิบนะครับหลักสิบ หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามมาบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ ได้เลขสี่ สี่ลดหนึ่งนะครับได้เลขสาม สี่เพิ่มหนึ่งนะครับได้เลขห้า ทวนอีกครั้งนะครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามมาบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่นะครับถูกแล้วหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยหลักสิบล่างคือเลขห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์เป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า เก้าเพิ่มหนึ่งเป็นสิบได้เลขศูนย์นะครับศูนย์เพิ่มหนึ่งได้เลขหนึ่ง หนึ่งตัวนี้เพิ่มสองนะครับก็จะได้เลขสามตัวสุดท้ายให้บวกสองนะครับตัวสุดท้าย ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะครับ หลักสิบสามตัวนะครับ สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ถูกแล้วนะครับกลัวผิดเหมือนกัน หลักสิบสาม สี่ ห้า อาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าหลักหน่วยนี่ สี่ตัว ถ้าเราเอาสูตร แต้มรวมมาตัดก็จะเหลือ สี่คู่ห้าคู่นะครับ อย่างงวดที่แล้ว แต่สูตรแต้มรวมผมยังไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูมาไล่ดูกัน หลักหน่วยนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสาม เก้าศูนย์หนึ่ง สาม เก้าศูนย์ หนึ่ง สาม เก้าศูนย์ หนึ่ง สาม ทั้งหมด สิบสองชุดนะครับ อันนี้ก็ ไม่ตรงนะครับกับสูตรเลข สูตรเลขวิ่งนะครับที่เข้ามาเหมือนกันนะครับสูตรนี้ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าชอบคู่ไหนชุดไหนนะครับจะพิจารณาไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ก็อยากให้ดูหลายๆสูตรนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปรวบรวมอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นคู่ไหน น่าสนใจนะครับเพราะว่าแต่ละสูตรก็เข้ามาเหมือนกัน แล้วก็ค่อยมาดู ปัจจัยอื่นๆอีกนะครับมีสูตรแต้มรวมหรือว่าสูตรคู่คี่อะไรมาคัด อีกทีหนึ่งเราค่อยมาเลือกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในชุดสรุป สำหรับเบื้องต้นนี้ถ้าใครชอบคู่ไหนก็ลอง พิจารณาไปนะครับพิจารณาดูว่า คู่ไหนตรงใจชอบก็เอาตามที่เราชอบนะครับ เพราะว่าสูตรก็เข้ามาเหมือนกัน แต่อนาคตมันก็ต้องมีผิดมีถูกนะครับ อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นก็ตามนี้นะครับถ้าท่านชอบคู่ไหนก็ลองดู แต่ก็อยากให้ดูไปหลายๆสูตรนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบอย่างหลักสิบนี้ตัวไหนน่าจะเป็นตัวเด่นตัวชนหลักหน่วยก็เหมือนกันนะครับค่อยๆดูไป เพราะว่านี่ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็ยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ดูสูตรต่างๆมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ